สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปิ้นเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ Ford by Printzz_PP ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับรถ Ranger Open Cab XL Plus 2.2 นะคะสำหรับเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ เกียร์ธรรมดายกสูง 6 สปีดค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม คันนี้ก็คือจะมีกระจังหน้านะคะ กันชนหน้าค่ะเป็นชุดแบบ F150 สคูปด้านหน้าจะเป็นทรงฟิตรูปแรดนะคะ คันนี้จะเป็นสีบลอนด์เงินนะคะ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ค่ะ ถาดรองมือคิ้วกันสาดราวหลังคาแบบดำด้านให้กับลูกค้านะคะและส่วนด้านหลังก็จะเป็นโรลบาร์เหล็กของค่าย Outlander ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับล้อนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นล้อลายดอกไม้พร้อมด้วยยาง Monster AT3 เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ขนาดล้ออยู่ที่ 16 นิ้วค่ะ อันนี้จะสวยงามมากๆค่ะ ส่วนกันชนด้านท้ายลูกค้า request ขอเปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้กับรถมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นกระบะ Open Cab ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 692,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถาม กับโปรโมชั่นกับปิ้นได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มค่ะ เพื่อให้ดูว่ารถแต่งออกมาแล้วประมาณนี้สวยประมาณไหนเป็นที่ถูกใจของลูกค้าหรือไม่ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ กระจังด้านหน้าของ F150 จะเป็นอักษร FORD Ford สีดำขอบแดงค่ะ เพิ่มด้วยไฟด้านบน 3 จุดนะคะ แล้วก็มีไฟตัว C ด้านหน้านะคะ ที่มากับชุดกันชนเหล็ก F กันชน F150 นะคะ มาดูด้านข้างกันอีกนิดนึงค่ะ เป็น Open Cab ที่ขายดีที่สุดในตอนนี้เลยค่ะสำหรับรถ Ford นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่ออยากได้รถในเดือนนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางช่องทาง YouTube หรือว่าติดต่อที่เบอร์ 0863350341 SC Print ได้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ